ดูยายเล็กน่ะ
เออ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นเมนู อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นเมนูกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องในไก่บ้านมื้อนี้นะคะ แม่ฆ่าไก่สองตัวอยู่ในเล้านี่ล่ะ สิอบปี๊บค่ะ แล้วก็ เครื่องในก็เอามาผัดกะเพรากินกันตอนเช้าก่อน ไก่เลี้ยงเองนะคะ นี่อยู่ในเล้า มันดีดี มันมากค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นมันเดี๋ยวปอยสิเอาไป คั่วเจียวให้น้ำมันออกเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาผัด มีไข่น้อยพร้อมแหน่นี่ไข่อ่อน นี่ค่ะ
พี่ชายแกเลาะหาเหล้าเว้ย บิ๊กซีไปโลตัสไม่มีเลยนะ
เออปีใหม่เนาะ
ไม่มาหมดแล้ว ต้องซื้อตัวใหม่มาอีกแล้วเนี่ยเอ็กโกเนี่ยอย่างนี้ต้องตบ เห็นแมวทุกวันเนี่ย เมื่อเช้าตบยันหน้าประตูเคฟ ที่ซื้อเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่กินไม่หมดแล้ว เอาเหงื่อล้างก่อนแช่น้ำมันต้องล้างก่อน อันนั้นเอาไปเอาแช่ เที่ยงมา แรงด้วย เอาใส่นี่ไว้ ของกินเยอะจังวะ
นั่นละฉันไม่คอยยุคอยยุเลยเนี่ย
ล้างหม้องนั่งกินไว้ท่าลูกพู้นล่ะ
มาเว้ย
เออผัดมันนะแอมแอมไป
มา อัน
เอาเอ้ยยกข้าวเหนียวลงมาไม่รู้ข้าวเหนียวกับ
อีสอ
แม่นี่เด้ข้าวเหนียวอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวเจ้าเอาหม้อเจ้าข้าวเจ้าลงมาถ้วย
ข้าวเจ้าก็อยู่นี่เด้เอาลงมาแล้ว
กินวะ
จะพาเอาต่อไปเอา
เมื่อวานกินก็ต้มมาถ้วยพอเลยไปบ้านงาน
เครื่องไก่กระถิน
เอามาเว้ย
เมียเลย
โอ้ยไม่ต้องถามฉันหรอก
ไม่ทำไมทำ
หืม
เออตะกี้มึงไปพระมีไหมล่ะ
ไปไหน
วัดอ่ะก็มึงมาวัดอ่ะมาวัดบอก
ไหนไม่ได้ไป
พระไม่อยู่ไปสวดที่อำเภอ
แกต้อง โน่นต้องอยู่โน่น
สุดอยู่
ต้องอยู่โน่น
เออ กูไม่ไปหรอกวะ
ต้องอยู่โน่นอำเภอโน่น
พระไม่มีพระมีองค์เดียวอยู่วัดนา
มายายสอ
ไปแม่ต่อไปแม่
มาซิมก่อน
ไป
ก็กินอะไรกะเพราไม่ได้ปลูกแล้วนะมันขึ้นเอง
ก่อนที่จะไม่ได้ถามผมถามพวกน้องแล้วมันก็ว่าตะกรรม จัดการหมดแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ
ก็ว่างั้นเอง
อืม
แต่ก็อีสอมัน ก็จะไม่พอใจพระเรา
วานนี้บ่นจัง
บนอย่างนั้นแหละแต่ใจดี
ตาว่า ตาว่าอีต่อถามว่ามีเรื่อง
มหาวิทูลจะมาวันที่4นู่นมั้ง มางานมึงอะ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
มหาวิทูลอะ
กินข้าวยัง
มึงที่5เนาะก็อยู่นี่ดิ
เขาให้ดูว่าอ้วนขึ้นหรือผอมลง
เฮ้ยลูกมึงอะ มันอยู่นี่ดิ
เขาไม่ได้ดูผมงอก
ผอม
เขาอยู่
เนี่ยอันโต๊ะอยู่บนบ้านนะเนาะโป๊
หืม
ไปยกโต๊ะมา
โอ้ยไม่อ้วนแต่ยศแกกินได้เต็มน้องแกบอกไม่อ้วนหรอก
มาต่อ
เนี่ยที่ตรงนี้ร้อนมันไม่นั่นหรอกไม่ชอบเย็นเท่าไหร่มันชอบร้อน
โต๊ะมา
ตึกเรา น้องชายน้องเต๋าอยู่นี่หมดเลยเนี่ย เออพี่สาวใหญ่คนโตเขาอยู่สุพรรณอำเภอด่านช้าง มีอยู่6 คนเดี๋ยวนี้ ตายไปแล้วเจอพวกเนี่ยมึง
บักซ่อมอายุลูกมันนะบักอยู่บ้านน่ะบ้า
ปลูกบ้านยังไม่เสร็จเลย
มันก็มือก็เห็นอยู่บ้านแกที่เราไปปีนั้นนะปีกายเนี่ย
มันปลูกไหมมัน
ที่ไปดูยายเล็กน่ะ
เออ
ตอนนี้ มันว่า เนี่ย
ที่แน่ๆยังอีหวังกับไอ้แหวง ใช่ไหม
เออก็จะ
ไม่น้ำแข็งด้วยเหรอ
ไอ้แหวงมันไปอยู่เกาะช้างไม่เห็นหน้ามันทีหวัง
พอหิ้วมาเมื่อกี้
ไม่เหรอ
เออไม่ได้ กินอะไรอ่ะ
ลูกเลิกมันเขาเป็นหนุ่มเป็นมี